ช่วง กฎหมายใกล้ตัว
ครับท่านผู้ชมครับช่วงท้ายของรายการบ้านดีมีสุขกฎหมายใกล้ตัวกับคุณอำพลรัตนมูสิกนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณอำพลครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับคุณอำพลก่อนจะไปคุยเรื่องประเด็นกฎหมายผมขออนุญาตประกาศรายชื่อนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่สสสกนะฮะ
<laughs>
แต่ว่านี่เป็นรายชื่อท่านผู้ชมรายการที่โทรเข้ามาร่วมสนุกกัน
ค่ะ ต้องบอกผู้โชคดี
ครับ สิบท่านซึ่งวันนี้เราแจกนิตยสาร
ค่ะ
Home Buyer Guide นะฮะผมขออนุญาตไว้ๆก่อนไม่งั้นเดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวคุณอำพลชิงเวลาหมดแล้วไม่มีเวลาได้ประกาศ คุณธีรวิทย์จากจังหวัดแพร่คุณรวิวรรณเชียงใหม่คุณวิจิตราอ่างทองคุณมาลีอยุธยาคุณปทุมมาลพบุรีคุณนารัญชาสมุทรปราการคุณรัชนีกรุงเทพคุณพรพิมลเชียงใหม่คุณอุรางบุรีรัมย์และคุณธนัทพัฒน์จากจังหวัดชลบุรีครับ
ครับ
ค่ะ วันนี้เรามาหลากหลายภาคค่ะ
เห็นไหมฮะวันนี้ทั่วประเทศเลย ยกเว้นภาคใต้
อ่าฮะ
<laughs> ท่านผู้ชมที่อยู่ภาคใต้ก็รีบๆโทรเข้ามานะคะ เผื่อได้รางวัลบ้าง แต่วันนี้
ครับ
คงจะไม่ได้แล้ว ต้องยกย่อไปสัปดาห์หน้านะคะ
ครับ
วันนี้คุณอำพลเห็นบอกว่าอยากจะคุยในเรื่องของการโอนสัญญาเช่าใช่ไหมคะคุณอำ
อืม
ครับ
พลค่ะ
ครับ
เรื่องราวเป็นมายังไงคะ
คือเรื่องของการโอนสัญญาเช่านะฮะท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ความจริงแล้วเนี่ย การโอนสัญญาเช่าเนี่ย มันเป็นหนึ่งในมาตรการที่จะ เอ่อมาที่จะ คือจริงๆไม่ใช่เป็นการโอนสัญญาเช่าเป็นการโอนทรัพย์ที่เช่า
โอนทรัพย์ที่เช่า
อืม ค่ะ
โอนทรัพย์ที่เช่า ไม่ใช่โอนสัญญาเช่านะฮะ
อืม ครับ
ค่ะ
ก็เป็นหนึ่งในมาตรการเกี่ยวกับเรื่องของการปรับปรุงโครงสร้างหนี้นะฮะ
ครับ
คือคือเรื่องนี้เนี่ยนะฮะ มันมีเรื่องเกิดขึ้นก็คือคุณธวัชชัยเนี่ยเขาเป็นหนี้ธนาคารแห่งหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
อ่า
ผมไม่บอกว่าธนาคารอะไรนะฮะ แ
ครับ
ค่ะ
ต่ว่าอยู่ที่กรุงเทพ
อืม
นะครับ ธนาคารแห่งนั้นเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นหนี้อยู่ตั้งห้าล้านบาทเศษนะฮะ
ค่ะ
อืม
คุณคุณธวัชชัยเนี่ย ตอนที่ไปขอกู้ยืมเงินมาเนี่ยนะฮะ ได้นำที่ดินตามโฉนดที่ดินเลขที่ สองศูนย์สามหก สองศูนย์เจ็ดเก้า เนี่ยนะฮะพร้อมอาคารพาณิชย์
ค่ะ
ตั้งอยู่ที่ถนนตากสิน แขวงบางยี่เรือเขต อ่า อันนี้เขตบางยี่เรือนะฮะ
ค่ะ
อืม
เขตธนบุรีมั้งคะ
เขตธนบุรี อ้าวเขตธนบุรี
ค่ะ
ใช่ใช่
ค่ะ
ใช่ใช่ หลังจากเป็นหนี้แล้วเนี่ยนะฮะ คุณธวัชชัยก็พยายามที่จะชำระหนี้
ครับ
ให้กับธนาคารโดยตลอดนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีการปรับปรุงโครงสร้างหนี้เรื่อยมา
อืม
อืม
ปรับปรุงโครงสร้างหนี้จนครั้งสุดท้ายเนี่ยก็มีการปรับปรุงโครงสร้างหนี้อีก อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
โดยการที่นายธวัชชัยเนี่ยจะต้องโอน เอาโอนอาคารพาณิชย์นะฮะทั้งสองหลังเนี่ยให้กับธนาคารไป
ค่ะ
นะครับ ซึ่งก็โอนไปแล้วก็มีเงื่อนไขว่าคุณ
ครับ
คุณธวัชชัยจะต้องมาซื้อคืนภายในกี่กี่เดือนกี่ปีในราคาเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
อืม
นี่นี่นี่เป็นเรื่องของเงื่อนไขการปรับปรุงโครงสร้างหนี้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในแผนการที่มีการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ในภาวะปัจจุบันนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่ามันมีปัญหาอยู่ว่าก็คือพอหลังจากมีการปรับปรุงโครงสร้างหนี้เนี่ยนะครับ คือมีการปรับปรุงโครงสร้างหนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ก่อนมีการปรับปรุงโครงสร้างหนี้เนี่ยปรากฏว่าคุณธวัชชัยเนี่ย ได้นำอาคารพาณิชย์ไปให้คุณกิติเช่า
อืมค่ะ
อืม
อ่าเช่าสามปีนะฮะก็คือเช่าตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมปีสี่หกถึงวันที่หนึ่งพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ค่ะ
ค่าเช่าเดือนละ สี่หมื่น บาท แล้วก็ยังตกลงอีกนะฮะว่าคุณกิติเนี่ยจะต้องวางประกันความเสียหายนะฮะเป็นเงิน
ครับ
สองแสน บาท
อืม ค่ะ
นะครับ คือพอหลังจากที่ มีการปรับปรุงโครงสร้างหนี้แล้วเนี่ย หลังจากมีการปรับปรุงโครงสร้างหนี้เนี่ย ค่าเช่าเนี่ย คุณกิติต้องชำระให้ธนาคาร แต่ว่าปัญหามันเกิดขึ้นก็คือว่าค่าเช่าเดือนธันวาคมปีสี่หกถึงกุมภาพันธ์ปีสี่เจ็ดเนี่ยคุณกิติเนี่ย
อืม
ได้ชำระให้กับนายธวัชชัยแต่ว่าไม่ยอมชำระให้ธนาคาร
อือฮึ ค่ะ
ธนาคารก็ไปติดตามทวงถามเอานายกับนายกิตินายกิติก็บอกว่าก็ชำระให้กับนายธวัชชัยไปแล้ว
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยธนาคารจึงบอกเลิกสัญญาเช่ากับนายกิติคือไม่ให้นายกิติเช่าแล้วถ้าไม่ชำระค่าเช่านะฮะ
ค่ะ
อืม
ก็บอกเลิกสัญญาเช่าไป
อืม
นะครับส่วนนายธวัชชัยเนี่ยธนาคารก็ไป ไปเรียกร้องนะฮะโดยทำหนังสือไปเรียกร้องให้นายธวัชชัยนำเงิน
อืม
ประกันความเสียหาย สองแสน บาท
ค่ะ
แล้วก็ค่าเช่าสามเดือนอ่ะแสนกว่าบาทก็รวมเป็นเงินสามแสนกว่าบาท
อืม
อือฮึ ค่ะ
มาชำระให้กับธนาคารนะฮะ ก็นายธวัชชัยก็ไม่
อืม
คือคือเฉยอ่ะธนคุณธวัชชัยอ่ะ
ค่ะ
ครับ
เฉยอย่างเดียวสุดท้ายแล้วเนี่ยธนาคารก็ไปยื่นฟ้องนะฮะ
อืม
อืม
ไปยื่นฟ้องคุณธวัชชัย
ค่ะ
พอยื่นฟ้องเสร็จแล้วคุณธวัชชัยก็ไม่ได้สู้คดีนะ
ครับ
ไม่ยื่นคำให้การไม่ตั้งทนายความไม่ทำอะไรสักอย่าง
เฉยทุกอย่าง
เฉยทุกอย่าง
อืมอ่า
<chuckles>
แล้วก็ตลกดีฮะเพราะว่าพอแต่พอศาลชั้นต้นพิพากษาเนี่ยปรากฏว่าศาลพิพากษายกฟ้องครับ
ค่ะ
อ้าวคณะไม่ไม่สู้แต่ศาลยกฟ้องเหรอ
อืมทำไมอะคะ
ศาลยกฟ้อง
เออแปลกห้า
อะฮะ
แปลกนะฮะก็คือก็คืออย่างนี้
ห้า
ที่ศาลยกฟ้องศาลชั้นต้นยกฟ้องเนื่องจากว่าศาลเห็นว่าเอ่อธนาคารเนี่ยไปยกไปยกเลิกสัญญาเช่านายกิติ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ไปยกเลิกสัญญาเช่านายกิติเมื่อไปยกเลิกสัญญาเช่าแล้วเนี่ยนายกิติหรือว่าธวัชชัยเนี่ยก็ไม่มีหน้าที่จะต้องทำอะไรอีก
ครับ
อืม
นะครับคือปัญหาเงื่อนไขก็คือต้องไปเรียกร้องก่อนก่อนที่จะไปยกเลิก
อ๋อ
อ๋อฮะ
อ่
อือฮะ
ฮะ
า
ค่ะ
นะฮะทีนี้ธนาคารก็เลยไปยื่น ยื่นอุทธรณ์นะฮะ
อุทธรณ์
ค่ะ
ครับ
แต่เฉพาะปัญหาข้อกฎหมายถึงศาลฎีกาโดยตรง
อืม
อืม
คือไม่ผ่านอุทธรณ์ละไปฎีกาทีเดียวเลย
อ๋อเหรอคะ
อืม
อือฮึ
ครับไปฎีกาทีเดียวเลยเพื่อความรวดเร็วไงฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็คือให้ศาลฎีกาวินิจฉัยเกี่ยวกับเรื่องว่าธนาคารเนี่ยสามารถที่จะบังคับให้นายธวัชชัยเนี่ย
อือฮึ
ส่งมอบค่าเช่าและเงินประกันความเสียหายได้หรือไม่
ค่ะ
ก็คือตามตามหนี้สามแสนนะฮะ
ซึ่ง ตามตามสามแสนนั่นแหละฮะ
อ่า ครับ
ซึ่งซึ่งก็ท่าน ศาลฎีกาก็ได้โปรดวินิจฉัยนะฮะ
ค่ะ
ก็เห็นว่าไอ้กฎหมายเรื่องของการเช่าเนี่ย คือสัญญาเช่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะฮะ กฎหมายเขาบอกว่าไม่สามารถที่จะระงับไปด้วยเหตุเพราะการโอนกรรมสิทธิ์ หมายถึงว่า มีการเช่าแล้วเนี่ยก็ต้องติดตัวไปตลอดอ่ะพูดง่ายๆ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้รับโอนย่อมได้รับสิทธิ์ไปซึ่งสิทธิและหน้าที่ของผู้โอนซึ่งมีต่อผู้เช่านั้นด้วยนะฮะ